เอาใครเนี่ยมา
พี่ยู
โอ้ย มาถึงพี่ยุเลยทีเนี้ย
ยู ไอ้นี่แหละ
มาเปลี่ยน skill แล้ว
รอดูเลย
โอเค จะแค่ไหนกันเดียววะคนดู เขาบอกลูกศิษย์ตึงว่ะ เอาว่า 2-2 ทุกคน ว่าไง มา 2-2 คนดู เชียร์ทีมพี่กด 1
อย่าเตะยูออกนะ ยูมาดูเร็วยู
เชียร์ทีมพี่กด 1 เชียร์ทีมเขากด 2 นะครับ
ยูลงมา
คนท้าไม่เล่น <laughs> ขอตังค์ สตังค์มันไม่มาดิตอนเนี้ย สตังค์ไปทำอะไรไม่รู้ พี่ก็อยากเล่น รู้เหมือนกันว่าพี่จะเล่นออกเปล่า ยังไม่ได้วอร์มเลย มันน้องเป่าเรา รีบเกิน เออ อีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะ โอ้ย ไม่ตายวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
พบศัตรูแล้ว
ยิงเข้าหัวไม่ตาย เนี่ย ฮะ โอ้ย โอ้ย คู่ใคร คู่ใครเนี่ย อุ้ย เอาดี ตึงนะเนี่ย ตึงนะเนี่ย ทำเป็นเล่น
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
โอเค เราต้องผ่อนคลาย อย่าเพิ่งตื่นเต้น เกมมันยังไม่จบนี่หว่า อือหือ ทีละคนเดี๋ยววะ ต้องทำได้ดิวายุ โอ้โห ตายวงไอ้เหี้ยเอ้ย เอาเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยววะเปา ตึงๆ เปา เอาหน่อยเดี๋ยววะน้อง เชียร์เรากากขนาดนั้นเลยเหรอวะ ถ้าสตางค์มานะ เราว่าน่าจะชนะ พี่เขาบังผมอ่ะ บังอะไรเหรอ
ไปตรงนั้น
โอ้ย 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 ตัวนี้มันลบล่านี่หว่า นี่ไง กูมาแล้ว โอ้ย เอาเรื่อง เอาหน่อย อ้าว เป่า เป่าก็โดนเหรอ หัวร้อนแล้ว เอ้ย เป่าตัวเทสแคนเราเลยเว้ย โอ้โห แพ้ว่ะ เป่า แพ้ก็ว่าไปตามแพ้อะครับทุกคน เออ เราสู้เขาไม่ได้